มาเด้อ นี่เพิ่นเขากินหมดแล้วเนี่ย หลงอะ มามามาอย่าเก่งอย่าเก่งอย่าไปแอบ มาแม่ มึงไปตอบยังอยู่หันละมาแม่เบิ้ง
ไว้
<laughs> มาแม่มากินปลาสังโกะ <laughs> อาบน้ำล้างหน้าบ่ มา มึงมันมันจอบอยู่ฝุ่น
บอกมันจอมทาง จอมมากิน
มันจอบอยู่หนทาง
ไม่ได้กินมา
เออมันมันฟังลาวบ่ออกมันต้องพูดไทยบ่ หลงเอ้ยมาเด้อมาเด้อว่ะ <laughs> มามามากินปลาตังโกหลงอะ
ลงเอาเนี่ย ลงลง ลงมานี่เร็วนี่เอาเอาเนี่ย
มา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 
เร็วเร็ว เร็วนี่
มามามึงบอกกินกูกินหมดเด้อ
เดี๋ยวเร็ว มา
ไม่เว้าไทยตัวมันมาเลยเห็นบ่น่ะ
ไปไปเนี่ย
นั่งลงนั่งลง
นั่งก่อนเออ
อืม มันไปอ่ะ
ไปอ่ะ เก่งครับ
ทั้งอยากกินทั้งห่วง เขากินหมดแล้วนี่นี่นี่เนี่ยเนี่ยมาแม่ หลง เขากินหมดแล้วเนี่ยเนี่ย
เออไม่มาหรอก
มามาแล้ว
เขาจะเอิญเอาเนี่ยมาเร็ว มาเร็ว
อืม
เขาจะเอิญแม่แม่เอิญ นั่งลงกันเออ อ่า
ทั้งอยากกินทั้งอยากไปหาหมู นั่งลง
เออ